สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะ อยู่กับรักจ้า วันนี้เรากลับจากตากข้าวโพดมาเกี่ยวข้าวนะคะ มาถึงเมื่อวานห้าทุ่ม กลับจากสระบุรีมา อืมจักแมนบ่แมนสุดยอด งามบ่ ไปหยัง แม่นบอก เมีย ป๋าเหลาแกป่วย ไม่ไม่สบาย เป็นแต่กับท้อง ปวดท้อง แสบท้อง นี่หาหมอมา ห้าหกโรงพยาบาลละ ปีนี้แกไม่มีแรง แรงถดถอย ลูกเขยคุมคุมคุมท้าย เดี๋ยวแกเป็นอาจารย์ปูขึ้นขับนะ อาจารย์ปูออกจากกดข้าวโพดก็มาลงนี่เลย
เอาเอาหอมปากหอมคอสำนีเก่าเถอะรถอัน
เออ
คือว่า
เพราะเป็นบุญวาสนาของของละของน้องของหลานเออ
เออเพราะมันเป็นวาสนาของเออ เกี่ยวกับเกี่ยวขี้ให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวทำไหน เออ นั่นพ่อพี่น้องกูดอกนั่นมอเตอร์ไซค์แพงๆ
ได้บ่สิบเอ็ดบาทนี่
เออได้
ค่อย
เอางานนี่ล่ะ
ค่อยก็ว่ามันบ่ค่อยป่นนะ
เออ
เขาแนวมาอามากับสับปะเลอได้นี่
ซื้อดิล่ะ แต่ว่ามันแม่นเขาอันไม่รีบ่ล่ะ
เอาไปขัด
เดี๋ยวว่าเขาบ่ซื้อเด้อกูก็หากอีกเด้อ
เป็นอย่างสิบ่ซื้อโทษทำแล้วเนาะ
แม่นบ่
ตาจงก็ซื้อ
เดี๋ยวได้ปีนี้เกี่ยวข้างแท้ผ่านบ่
ได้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 โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
โอเคอยู่
เออแต่แต่แต่ซามันดูดพอดีอย่างเดียวจ้ะ
อืม
เออวันหลังย่างซ่ากว่านี้
อืม มันมันเอียงมันเอียงจ้ามันเอียงร่องมันใหญ่พอดี
มันบ่แม่นมันหลองไงหรอกกามันขอขางบ่ได้
เออ
เขาเข้าขางล่องบับหรอกเนาะ
แล้วกูก็เป็นตื่นๆเนาะ นึกว่าพอจำเราเดี๋ยวพวกเขาให้นกมันกินหลายกว่านี้หรอกกูว่า
นะครับ
นี่แต่นว่าอีกแค่พ่อที่หามือนี่รู้ถิ่นเลยนี่
หมู่บ้านโมมาเที่ยปล่อยให้ฝนใหญ่ลงไปมาเกี่ยว
โอ้ยก็รอมึงว่าเขาสิมาเกี่ยวมึงบ่มาเกี่ยวเขา ว่ากูก็เลยคิดว่าเอาเขามันกรอบแล้วมันยามใดสิเกี่ยวว่าจังกูก็เลยโทรไปหาเขา
คุยกับเขาอยู่เหมือนกัน
เขาบ่ต้องไปหวังว่าสิได้เบิ่งเป็นหยังมีแต่ตาอย่างมีแต่เขาอ้วนมีแต่ปลาอ้อยจักเขาเกี่ยวเฮาอยู่บ่แม่จ้ากูมือ เอามึงไล่มึงเด้ออยู่นี่ มีจักไรอยู่หั่นมีจักไรมึงว่า เออผู้นี้ลงไปสามสิบผู้นั้นลงไปยี่สิบผู้นั้นลงไปสิบเบิดละมึงนี่ อืม
ไม่เลย ไม่พอสบายเหลือ
ดูสิ
สูสีเหลือหรือสูสูสีเต็ม
ดูจริงๆ
ไอ้ต้นนี้มันบ่ค่อยห่วงต้นนั้น
แม่นอยู่
ต้นนั้นน่ะห่วงดี
ตัวตัวนั้นมันห่างกว่า
มันห่างเนี่ยจริงมันติดเขาห่างเด้
แม่
เขาห่างห่วงไง
กูไปเห็นหมู่ใดเขาที่ๆกูกูเลยอยากถึงห้า
มันมีห่วง
เออมันเกี่ยวเกี่ยวกูว่ามันคิดว่าเขาปากไม่ตามมันจะเป็นคล้ายๆเขาอัน
มัน มันบ่หนัก
เออคล้ายๆเขาเขาถือไฟไฟทางถนนนี่นะ มันมีแต่โตนี่จะไปแล้วห่วงน้อยๆได้กูว่ากูเห็นนั่นนั่นเขาเยอะเสียงนั่นมึงนึงแล้วเขายุ่งสะพานนั่นกูไปเกี่ยว เฮ้ยเขาแบบนี้มันบ่ เออกูมันต้องเขามากๆเนี่ยมันต้องสม
เข้ามากๆ
เอ
สี
อจะสมรส
หืม
เออเดี๋ยวสมรสกู
เอ อแมนอยู่จ้าแมนแมนแมนคือคือแต่ว่าสั้น
เออ แต่เขาบ่มาแกบอกกูนะ
เอ อ เสียเสีย
พิษ กูเกลียดแห้งเลย
เออ
เออ
เขาเกี่ยวขางแท้ป่ะนั่นน่ะ
โอ้ยบ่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 
เกี่ยวแม่ลงไปเกี่ยวแม่ เร็วเร็ว ดู
อุ้ยอย่าอย่าเกี่ยวไปวิ่งกินเลย
นี่มันคุ้มแล้วนี่เขาซื้อมาให้เขามันนี่สองร้อยเขามาคุ้มแล้ว ใส่ซ้ำนี่แหละ
ตรงนี้แหละพ่อ
คุ้มแล้ว มันก็ได้รอบ ปีนี้ปีนี้ถึงเขาหยอดเว้ย
นะ
ปีนี้ถึงเขาหยอดว่ะ
อืม เอายอขนาดทุ่งบ้านมันเนาะถิ่มๆยังเกิดงามแต่แม่มันได้ใส่ปุ๋ยดีๆนะเคยปล่อยบ่น่ะ
เออ ว่ายาว่ะคือว่ะ แล้วเขาหยอดมานานแล้วมันก็ ตรงจริงแล้ว
เออ
เขาว่าน่ะตัดสามรอบก็ยังว่าไปไหนอยู่
ตัวตัวนี้ตัวนี้เขาหยอดบ่
ก็มีหยอด
ยอดดิ ยอด
ตัวนี้บ่ได้หยอดเด้ตัวนี้หวาน
แม่ต้นนี้ไม่ได้หยอดต้นนั้นไหนก็หยอด
ตัวนั้นข้างในอะหยอดห่วงดีครับ
เออ ก็บางของไก่ต้นนี้มันน้อยๆน่ะ ก็ธรรมดา
มันก็สู้อยู่ล่ะประหยัดหมด
แต่แต่แต่ว่าตัวนี้ก็ห่วงดีได้นี่
ล็อกก็ได้อยู่นี่สองล็อกนี่มีล็อกนี่แหละพองาม
โอ้ สุดยอดแล้ว
งามตะต้น
อืม
เขาใส่ปุ๋ยบ่เสมอ
เอาว่า
คือหน้ามัน
ตอนตอนตอนยืนเบิ่งเขาใส่เขาคือจังใส่เสมออยู่
หน้ามันก็เขาก็เฮ็ดยากเนาะมันก็เป็นหลุมเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
บ่แม่นดอกข่อยว่าปุ๋ยมันน้อยมันน่าสิใส่น้อยอยู่ใส่เสมออยู่แต่ว่าปุ๋ยน้อยอยู่ข่อยว่ารอบนี้
แต่สิ แต่สิย่าง มันดีแล้วมันปุ๋ยน้อยแต่มันปุ๋ยหลายอันตายแล้ว
ประหยัด ประหยัด เอออย่างแมน
เขามันหนา
เอาอีหลี
มันเปื่อย
เออเขาก็งามแล้วล่ะทำนี่
ปีหน้าเอาใหม่
เห็นตลอดแหละจังสี่ปีหน้าเอาใหม่
อืม
เอาใหม่มาหลายปีแล้วนี่
โอ้ย สำนึกเอาไปท้อมาหน้ามาตั้งแต่วานกับอันเกียวเลยเนาะ
ปีหนึ่งมาหน้าสองมือ
อันพวกมันมามาจักเที่ย
มือบ้านก็มือเกี่ยว
ข่อยก็มาดูอยู่เด้ข่อยขี่มาเบิ่งข้างทางกับพาจักหน่อยกราบเนาะ
ปีหนึ่งมาสองมือไงยังวะ
เออ ขี่รถอ้อมอ้อมน่าน
มือบ้านก็มือเกี่ยว
หน้าติดทางละยากเนาะเขาก็ขี่ซาเล้งอ้อมข้างในก็สร้างมันตัว
ข้างในเหลียวไปก็ถือว่า
บ่ได้ยกหัวมันแล้ว
เออ
งามคือกัน อ๋ออ๋ออ๋อมาเตะหมาหงายท้องข้างในสบาทเนี่ย
ว่าให้ให้นั่นอีหลักเว้นไปเกี่ยวดอกให้ทั้งนี้
บ่บ่เคยเห็นดอก กำลังเห็นว่างางลงไปเบิ่งนึงนี่แหละ
เสียอยู่หน่อยนึงจุดนั้น
เออมัน
มองเบิ่งอ่ะ
มันเป็นร่องน้ำมัน
น้อยเดียว
อืม
มันมันเป็นร่อง
เออน้อยเดียว
ล่องตั้งแต่ตอนน้ำแล้ว
เออ เอ้า
เขามันเกิดเป็นยอมเป็นยอม
ผู้ใดกำนันบอกเอ้ย
กูดำ
ได้เย็บแปดกับพ่อใหญ่หน่อยต้องมาสามให้ สามมือสี่มือ
คือบ่จ้า อันนั้นช่วงล้อมันสั่นมันกระดูกเร็ว
อ๋อมันโดด
เออมันเลยแล่นบ่ค่อยอันนี้ดอก
ก็เดี๋ยวจะขอบ
โอ้ยสี่สิบสองหนึ่ง
ศูนย์สอง
สี่สิบสองแล้วล้อน้ำสเตอร์มันห่วยแหม มันเป็นท้องเลี้ยแหม
มันเลยยัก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 เนาะ
เออเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงไปโอ้ยตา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 ยกูว่านี่กูเห็นย่านอยู่กูเห็นแต่แต่ห้อยตอนมันวานแค่นี้มันมีขี้ตมอยู่มาเลย
มันเล่นอีหากันได้
เออ เฮ้ยแต่มันแห้งนะมึงเอ้ยกูจะเอาแมงกวางอาญาไปอยู่นี่ล่ะ บอกเขาไปเยอะ เออมันอย่างมันเดียงเร็วอย่าง
มันสั่นด้วย
อืม อันนี้นั่นก็พวกกระเทือนกระเทือนไปเว้ย
เอาละได้กำไรแล้วล่ะ กำไรแล้ว
ไปตัดเจ็บคิงเนาะ
อืมเจ็บตัวละกูยังแต่เจ็บท้องไปถึงหมอมันแห้งๆมันกูปากเบี้ยวเลย
ปีนี้กูว่า คือสิบ่ปานใดดอกเรื่องงานเนี่ย
บ่อย
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้มันเริ่มแห้งไปเลยได้จ้าแล้วหน้าเฮาบ้านจิตตมที่เป็นร่องนั่นแข็งปึ๊ก
แม่นบ่
เออ
แข่งไว้ปานนั้น
แม่นบ่แห้งก็ตามเพราะมันมาซ้ำนี่จังน้อยนี่บ่อีกจักสี่ห้ามื้อเด้อนี่ แล่นนี่บ่มีติ่งเลยขี้ดินนี่ กูเห็นของกูจะน้ำบรรทุงแล้วบักกู จมรถสี่ห้าคันรถรถไมคโครไปดึงนั่น ว่ารถเกี่ยวกูสิลงได้บ่นอบางทีก็เป็นบวกคือสร้างนอนอยู่นี่ รถเกี่ยวแล้วลงไปแข็งแกแดงหัวซักหัวขวมอยู่รถนั่น
จนเจ็บขี้ไง
เออเพราะว่า เฮาก็ทั้งปั่นทั้งยกทั้งไถทั้งยกเนาะ โอ้ยตายตายตายเนาะนี่กูว่า
ก็สิคือกันเลยนี่บางอันอังวานเนาะ
เออกูว่ากูกูกูย่านกูได้จอดนอนเบิ่งหน้าคนอยู่เด้อปีนี้กูว่า อืม
อาจจะจอดนอน
เดี๋ยวมาช่วงช่วงสั่นกัน
ใครอยู่อันเขาว่าน้ำหมู่นั้นจะเกี่ยวกับโพดตับสิแตก
เออมึงก็มาโอ้ยหินไม่ลุ่งหินเป็นว่า อืม
เครือไม่กลัวครับ
อืม
กลัวหินเพิ่นบอกแน่นะ
อืม จักไปพ้อทั้งเกี้ยทั้งหินหมดล่ะ
เออ
ตากเบี้ยวไปเลยเพราะมึงบักสออุดมกู โอ้ยไม่ใช่เลย ดีแล้วมันมีคนไปซอยมันอยู่ยังกว่า
บออันแป้งได้อันบักแดนมันมันเร่งไว้เออหวานหมูขึ้นไปคันตัวได้อันแป้งได้หกหกนี่มันไปหลี <laughs> ให้พอมันเกี่ยว
มันมัน มัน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 หลบเลยบ่ย่างเลียนดินี่เลย
เออ เออ หลีเลย ถ้าถ้าเขาป้าขี้อันนี่เลยหลีเลย
เริ่ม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 มีเริ่มไม่เหลี่ยมแล้ว
มันหกมันเกี่ยวยากเนาะ
แม่น
จกจนมีเลียด
เอามางัวเอาออกมา
<laughs>
เกี่ยวแล้วเนี่ยเอาออกมาเลย
ไม่ต้องหอบว่าซั่น
ขอโลสิบเอ็ดบาทเอ้ยสิบสองบาท
เออ โอ้ยแต่มีกระจักทำอะไรหรอก
เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแปลงนี้หกไร่ สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ช่องสาวดัมซิ่งนะ วันนี้ให้ป๋าเหลามาเกี่ยวให้ค่ะเพราะว่ารถเกี่ยวเราเกี่ยวข้าวโพดนะคะ น่าจะไม่ได้กลับ น่าจะกลับมาแค่คันเดียว กลับวันนี้ กลับวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เกี่ยวเลยนะต้องมาเช็คเอ่อ ถอดปากแล้วก็มาทำตู้นะคะทำตู้เกี่ยวข้าวเนาะ ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักสองวัน วันนี้ข้าวแปลงนี้มันสุกก่อน เพราะว่าเป็นข้าวกขสิบห้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านาหกไร่ เราจะได้ข้าวกี่ตันแล้วก็จะขายได้โลกี่บาท เราจะพาไปขายข้าวกับน้องบีมนะ น้องบีมลูกสาวป๋าเหลา อันนี้ นมน้องแฝด <laughs> พอดีเอามานา พอทีนี้ป้า ยายข้างบ้านแกอุ้มเข้าบ้าน <laughs> ไปหลับอยู่บ้านเขานุ่น ไปเอาน้องแฝดอีกค่ะ อีกคนนึงก็ฝากไว้บ้านป๋าเหลา ให้ยาย ดูบ้านป๋าเหลานุ่น อีกคนนึงป้าข้างบ้านยายข้างบ้านนะไป เข้าไปนอน เดี๋ยวมาดูข้าวกันว่าจะได้กี่ตัน เนี่ย แต่ว่าปีนี้เด็กเขาน้อยวะ ปกติเราจะใส่คอกเนาะ คอกสูง ได้กลับไม่หมดปีนี้ รถน้องบีมไม่เต็มเลย ประมาณนี้ ได้ถึงสี่ตันหรือเปล่ามาลุ้นกันนะ ว่าจะถึงสี่ตันไหมต้องมาลุ้นราคาอีกโอ้ย จะได้ค่าพันค่าปุ๋ยค่าไถคืนไหมนี่ ค่าเกี่ยวอีก รวมรวมรวมแล้วราคา ต้นทุนสูงนะ ทำไมข้าวขายได้โลถูกจังเลยวะ ไปกลับรถ เขาน่าจะเลื่อนไปนี่ตัววัดป่านี่ด้วยนั้น เสร็จแล้วหกไร่ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตันโลกี่บาท อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวได้แล้วนี่ อันนี้มะลิหนึ่งศูนย์ห้า เรามาเกี่ยวแปลงนี้ต่อจ้านี่ แปลงนี้เจ็ดไร่ นี่ มาคุมงาน มาค่ะ ถึงร้านขายละ ได้สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ก็ราคาเต็มก็แค่นี้อ่ะ ไม่ถึงสิบสอง ทำข้าวปีละครั้ง ขายได้สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ได้ราคาเต็มเลยนะนี่ ก็ขอสิบห้ามันจะอยู่ที่สิบบาทห้าสิบถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะ มาขายกับน้องบีมค่ะ ทุกคน อุ้ย แต่ว่าข้าวเราสวยกว่าเขาเลยนะ ทำไมในกรงมันดำดำ ดูข้าวเราอะสวยกว่า อืม ไป ต้องมาดูน้ำหนักว่าได้กี่ตันนะ อ๋อ เออรถเธอกี่ตัน
ยังไง
เมื่อกี้มันกี่ตันวะ
เอาขวดนมบ่ถ้าบ่หักมันสิอยู่สิบเอ็ดบาท
อืม อันนี้มันหักห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ มันได้สิบเอ็ดบาทห้าสิบ มีร้านไหนหักเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไหม มันก็หักทุกร้านแหละ ส่วนน้อย บางร้านเขาก็ไม่หักแต่ว่าราคาก็จะต่ำกว่านี้ อ่า อันนี้หักเท่าไหร่ หักห้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะปุน
ร้อยกว่าโล
ร้อยสามสิบหกกิโล อันนี้มันได้เท่าไหร่ อ่า น้ำหนักเดี๋ยวสองตันเจ็ด สองตันเจ็ด โอ้ยเห็ดหน้าหกไร <laughs> หน้าหกไรเกี่ยวข้าวได้สองตันเจ็ด ขายข้าวได้เงินสองหมื่นเก้า เจ็ดร้อยสิบหกบาท อันนี้มัน ถ้ามันก็ สิบ ห้าสิบนี่หก ถ้ามันถ้ามันบ่มีค่าถ้าเราบ่ค่าเบรกมันก็สิเพิ่มสิบตังค์แค่นั้นแหละ ขายข้าวหกไร่นะทุกคนนะ ได้สองหมื่นเก้า นี่แหละ ชาวนาทำนาปีละครั้งได้แค่นี้ ค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยว หมดพอดีลงโตอยู่ทุน ขาดทุนบ่นี่กู ค่าปุ๋ยอีก เมื่อละจ่ายสับปะเหลืออยู่เส้นปุ๋ยไว้ อ้าว ขายข้าวปีนี้ อยู่ตัว <laughs> พ่ออยากหัวเถอะเนาะ